我对他刚好。 กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องฮันเตอร์ด้วยนะครับและตอนนี้น้องฮันเตอร์มีสติกเกอร์ลายของตัวเองแล้วนะครับสามารถติดตามที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้